สวัสดีค่ะ พี่น้องอีสานหาแนวกินค่ะมื้อนี้เฮามากินแกงเส้นค่ะ ใส่ตีนไก่ค่ะ มาพี่น้องแซ่บๆนำกันเส้นสุกแล้วพอดีค่ะ มาแบบนี้พี่น้องแซ่บๆนำกันค่ะ
ตำรวจจับ
อู้นค่ะปรุงไผปรุงมันค่ะ นี่เครื่องปรุง
เออแข่งใกล้ๆเดี๋ยวเจอกัน
นี่กับผักเฮาค่ะ
เออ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 
สวัสดีค่ะ กินแกงเส้นค่ะมื้อเนี่ยมาแซ่บๆน้ำกันค่ะ
ปิดปิดกัน
หุ่นผู้หนึ่งนั่ง
เขาใช่ไอ้ลงมาเนี่ย
เฮ็ดหยังบุญน่ะ
อือฮึฉัน
ป้าคือถั่วใหญ่ทักค่ะ
ปรุงมากอันใดก็ปรุงเอา
คือถั่วใหญ่ทักค่ะ
อ่ะเอาไปเขาได้นะเขามาเง้าเง้าน่ะ
ฉันกินพอดีถ้วยนะค่ะ
กินแล้วแล้วก็
มื้อนี้เป็นอีหยังคือดีค่ะฉัน
แกงเส้นค่ะ แต่ใส่พริกเฉยๆหนู
เออ
อยากกินอัน
จะกินแต่แฉะ
มันเผ็ดแกยี่หมอ
เผ็ดๆเหรอคะ
เอาลูก
ไม่เยอะ
โอ
อ่ะ
้
อยากกินต้นเสียนต้นยี่หมอ
เอาถ้วยมาไปนั่นน่ะถ้วยนั่น
นี่นี่นี่ไม่ต้องเอามาหรอก
แม่คือว่าเอา
เออ
นี่นี่นี่
อันนี้ทิ้ง
กินเลยบ่
เออทิ้งเลยเธอจะเก็บไว้ให้ยัง เก็บไว้แถบปิดอีกสมบัติ
เดี๋ยวก่อนฉันเอานี่ขูดเทียนออกบอกกัน เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาป้าหน่อยเอาเทียนออกก่อนแป๊บนึง
มามาพ่อใหญ่นั่นมาปรุงเอา
เออเดี๋ยวป้าน้อยจะเอาให้อยู่
เก่งเลขก็บ่แล้วใจอยู่น้ำตาเส้น
อืมเนี่ย พี่อะพี่น้องพริกสดสด
เอากิน
เผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บค่ะ
เอา กินนี้ยังไงลูก
เอาหมอมั่งหมอแล้วจัดการ
เอาไหมเอาขาไก่ไหมไอริน
ว่าแต่แซ่บใช่ไหมน่ะ
เอาตีนไก่ไหม
คือว่าผู้ใดบ่อยากผู้ใดอยากแซ่บจะปรุงสั่น
ไปบ่จะแซ่บไปปรุงพี่น้องวันนี้มากินกินแซงโบแกงเส้น
แน่นอน
กินนึงเจ้า
อันนี้เต็มถ้วยนี่ล่ะ
มีคนมักเผ็ดสองคนค่ะ
กินไปแล้วก็กินอีก
มีคนมักเผ็ดสองคน
นั่งกินข้าวตะแลงคน
กูหนึ่งนี่ มักพริกสดบ่มักพริกผง
อืม แซ่บหลาย
มักพริกสดกัดแตะบักพริกฝุ่น
นี่แดงมันเป็นแซ่อยู่แต่ว่าเพิ่นบอกเมื่อวานผู้ใดอยากแซ่อย่าปรุงนะว่าสั่นแต่ว่า
มันจะน้อยละบุญ
พริกเนี่ยมันน้อยหน่อยแบบปานเสียนเลยมันถึงจะแซ่บ
น่ากินแซ่บไปว่า
ผู้ลงคนกินแตะบักพริกบัดน่ะ ผู้ลงคนกินแตะบักพริก
แซ่บนี่น่ะ เพิ่นคือสิบ่ได้กินกับพริกสดเนาะ
ทำไม
เพราะว่าแดงนี่คืออยู่
แกก็กินเท่านั้น
ใกล้จะเบิดแล้วมึงนึงน่ะเทลงมึงดูผู้นี้กัด มีแตะพวน
เอามาที่เราค่อยอ่ะ
เต็มอยู่
อะไรก็ไอ้นี่
ดีตัวเนี่ยกิน
เอามาที่น้ำเจ้ากัน
แซ่บป่ะนะ
ยังเหลือขวนอยู่ปกติกินบ่เหลือขวน
ถ้าคลิปให้เขาแน่
กินบดน้อยแหละ
โอ้ตูดโถมาเบิ่งเขาบอกเนี่ย
ยายทวด ยายยายกินอิ่มแล้วค่ะ
อืม
แล้วตูดเรายาไปแล้วบ่ถึงยา
เอาเสร็จ อืม
หลายเนาะเส้นน่ะ
อืม
เปื่อยสมใจบ่ตีนไก่
กินเข้าไปยังไม่ได้ยำซ้ำละลายละ
ละลายน้ำปากเลยติ
อืม
อืม
จ้ะ
โอ้ย
เฮ็ดอีหยัง เฮ็ดอีหยัง
น้าบอก
เก็บมักพริกยัดใส่หมักทั่ว
บอกที่จังหวัดกินหลายนี่
แม่นี่เนี่ย
ขึ้นเสียงสนองขึ้นเสียงกิน
โอ้โหมีเข้าตาแล้วละ อืม
<laughs> อ๋ออ๋ออ๋อจักมันเฮ็ดอีหยัง จักมันเฮ็ดเนี่ย <laughs> อย่าปากพ่อสม
เสียงน้ำมัน
เฮ้ยบางทีบอกว่ามันตัวห้ามเลย
เป็นได ไปหลอกงูติ
บัก
ควงทิมโลดไอน่ะ
เนาะเจ้า เห็นบ่เจ้าพวงทีมไร
กินไอรินกินถึงไหนแล้ว
บอกพริกแห้งพริกปลอมก็
ป้าจะพาไปลำวง
มันก็จะเที่ยวออกสันหลังออกหอดหูคุณ
ใจเดี๋ยวนี้ออกหัวเห็นนี่นะ
คุณเอาไหม จับเอาไหม ว่าเห็นผลบ่
กินมาพี่ออกหัวมันได้ออกหัวมันก็จี้ตัวจี้ดีจี้ตัว โอ้กินมาตัวแล้วออกหัวไปก็ได้ <laughs>
ใช่แล้วมันฟันปลอมเนาะ ตั้งแต่ว่าของปลอมนะ
เขายังบอกยังในบอกตัวใดก็ได้นะเอาทั้งหอดชิปนะ
ป้า วานพริกแกง
แม่แม่หนูเห็นในนี้มันบอกว่าเขาใส่ฟัน
พริกแกงมีสองถ้วยพี่น้อง
พอหนูก็กินไอติมได้อะ
พริกแกงมีสองถ้วย
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
พริกแกงมีสองถ้วย บอกพริกว่ามันจะเบิดแล้วบ่บอกพริกนะ
บ่เหลืออะไรอยู่
เดี๋ยวไหลอยู่บ่ บ่บ่
แล้วติดตีน
ตีนขาคอ
มึงลงคนตีนขาขวา
ขาอยู่ บ่หลักฐานชัดเจนเลยทนโทษเลยขาซ้อนพร้อม
ผมมันนั่นแหละนะเขาไปนะ
อืม กินกินกินข้าวพ่อบ่
สมัครสแมงติ
เออว้า
ไป
เจ้าที่เบิดจังมา
แสบหูคอ
เรียน กระปุ่นสิได้กินบ่เนาะบัดนี้พี่น้องนู่แกงเส้นก็เลยกระปุ่นก็สามกระเปาะพุ่นน่ะ กระปุ่นก็สามกระเปาะสิได้กินบ่บุญน่ะ มันสิอิ่มก่อนน่ะ
ไอพี่มันขายเหล็กมันไปบ้าน
น้ำข้าวปุ้นอยู่พี่ค่ะ อันนี้น้ำข้าวปุ้นอยู่พี่ค่ะจักสิได้กินบ่ได้กิน
อย่างแล้วสิบอก
น้ำข้าวปุ้นก็ได้
แล้ววิธีทำนะ
น้ำข้าวปุ้นก็ได้
ไปฟังแล้วสอง
พุ่นแต่แกงเส้น ก็ เต็มถ้วยแล้วค่ะ ข้าวปุ้นจักสิขายออกบ่มื้อน่ะ
ยกถ้วยขึ้นมาลูกยกถ้วยขึ้นมา
เฮ็ดน้ำธรรมชาติค่ะ ถ้วยป่นทำน้ำป่นธรรมชาติค่ะ
เดี๋ยวมันหก
น้ำป่นธรรมชาติบ้านเฮา บ่ต้องใส่พริกแกงมันก็แซ่บแล้วค่ะ
แล้วกินพริกไปเป็นแล้วมาแห้งกินแห้งเป็นลิ้น
พริกสดใส่เลยค่ะ
เป็นยังวะขั้นสันเปิ่นสิลูก
ลงคนสมัครตีนแล้วพุ่นน่ะ <laughs> ผู้หนึ่งสมัครละผู้หนึ่งมาแทนที่ละมาแล้วบ่ มาแล้วบ่เป็นจังได สมัครแล้วบ่
มาเจ็บเธอมากระไรช่วยเซ่
อ๋อไม่ใหญ่อีกแล้ว
เรื่องของการ
กินได้เฮียปาก
เออไปไงนี่ก็มักเสียบเนาะเจ้าเนาะว่าแต่ว่าลูกเสียบรวดเออ
เสียบหน้าเสียบหลังติ คลิปนี้ก็ลาพี่น้องไว้เท่านี้เด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งสองอีสานหาแนวกินนะคะ พบกันในคลิปหน้าค่ะ
กินให้เบิดอิ่มเสร็จเลยสั่นกินให้เบิดอิ่มเสร็จ
อิ่มแล้วบ่
แซ่บๆครับ
ว้า
สวัสดีด้วยไอริน
สวัสดีค่ะ
โอ้จังเลย
อบซีเนาะ